โปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากขบวนรถนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 4 เป็นขบวนรถเร็วที่ 112 ต้นทางสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพ เมื่อขบวนรถที่ได้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปครับ
โอ้โห ผู้โดยสารลงเยอะมากเลยนะครับ ชุมทางบางซื่อ รถเร็วที่112นะครับ จอดบางซื่อ ผู้โดยสารเยอะมากเลย อาทิตย์ที่ 20 พฤศจิกายน 2565 นะครับ รถเร็วสายเหนือ ขบวนที่112นะครับ ผู้โดยสารเยอะมากครับ เข้าบางซื่อตรงเวลานะครับวันนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับอีกสักครู่ในชานชาลาที่ 2 จะเป็นขบวนรถเที่ยวขึ้น ขบวนรถด่วนที่ 83 ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตรัง ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะครับแล้ว รอรับการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ครับ